ไหนบอลอยู่ไหนเนี่ย
มันหมดแล้วมันพันกันหมดเลย
ถ่ายรูปให้หน่อยสิพี่แก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดอ่ะ ที่ท้องสนาม
เอ้ามันกดยังไงวะ
ซ้อนสองตัว
เอ้ยเตะมุมไม่เตะมุม
เข้า ยิงแม่งเลย
เฮ้ยโดนกรรมการ หล่นบอล
เฮ้ยอะไรหลุดวะนะสนับแข้งเหรอ เฮ้ยโดนกรรมการ
เสื้อยี่ห้ออะไรบ้างของประจวบ
โว
ฮะ
โว
วก
เออ
เข้าเข้าเออพวกนี้เข้า เออ นี่อย่างกับประสิทธิ์นี่หว่า
โอ้โห โอ้โหติด
ออกออก ดิดิโมเมนตัมกำลังมา
ดียี่สิบเจ็ด
เออพลิกเลย มึงวิ่งสู้เขาได้เลยเชี่ยไม่เดี๋ยวท่ามั่ว ขวาว่างเออคุณเนี่ยขวาว่าง เออไอ้เหี้ยมัน สายไม่เหรอวะมึงมั่วเว้ย เหี้ยขวาว่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
แม่งเสือกมาเหนียวนัดนี้ก็มึง นี่อ่ะเข้าไหมล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
สายเออสายสาย
ออก
เห็นว่าจะเน้นเลยไม่เน้นเลยไม่ฟังเออไม่ฟังโค้ชเลยโค้ชบอกให้เน้นๆหน่อย
เอาซ้ายปั่น โค้งเลยบอล
อุ้ย อุ้ยเกือบโดน เกือบโดน
บอลไม่เปิดโค้งเห็นๆเลยนะ
โอ้ติด
ออก
โอ้โหยกสวย เรียบร้อย
เฮ้ยล้มเองนะอาจารย์เฮ้ย
เอาเปล่า
บอลดังปุ้งปุ้งเลย ไหนของโคราชอยู่ไหนอะโน่นเหรอ
ไม่รู้ว่าไหนทีมเยือน
นู่นแล้วมั้ง
เหรอ ออกอะออก เออ
ไอ้น้องไอ้มันอยู่ไหนหัวหินเนี่ย
โอ้โหเกือบหลุดเดียว เอาล้ำหน้า
ที่ระเบิดนั่นเติม
เปิดดิ เปิด ฮึบ ผมไม่มีช่องอะ
โอ้โหไฟสวย
โอ้โหไม่ได้
โอ้โหมันชน
เออ
ชนมันปักเลย
ดาบมันเก็บอยู่
ขวา โอ้ โหไม่มีอะไร
เดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เออ
ไม่มีไร
ได้
อุ้ย เฮ้ย ไม่มีไรไม่มีไรยิงผิดยิงผิด
วัดไม่เอาบ่อยเลย
สมควรเจ็บอ่ะเนี่ยมันสองรอบแล้ว
ขอเลยขอเจ็บ
ใช่มันชนกันมันชนกันสองรอบ
เจ็บเจ็บ ฟรีคิก เฮ้ยโอ้โหระดับกำแพง ทีสี่สองอะ ท้ายท้ายครึ่งแรก
ฝรั่งนี่
นี่อากาศร้อนเลยนะเดินมาหน้าแดง คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เฮ้ยโคราชยังไม่ค่อยได้บุกเลย
มันตั้งรับอย่างเดียว
ต้องได้ละครึ่งแรกต้องได้ละ เฮ้ยระวัง วิโล่งเลย ระวังระวัง
ประตูซ้ายเติม เติมเรา เติมหน้า
ไอ้
หม่งน้ำมาจ
เออ ระวัง ว้าย สวยสวย เออโยนโยนเลยไปเลยเออ เฮ้ย โอ้ หืม เกือบไป
เอาขึ้นไหนไม่เอามาลบด้วย
เอาหมดละ
บ้าเหรอ เอาหมดเลยเหรอ
ฟาวฟาว
ต้นนาทีเดียว
ทด ทดหนึ่งนาทีป่ะ
ก้าวอยู่นี่นะ ก้าวอยู่นี่
ครับ
ไม่ต้องลงเอาอะไรบ้าง
ไม่เอา เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปดูเอง
อาจจะเข้าลูกนี้ก็ได้พี่
ปวดฉี่ด้วยป่ะ ดู ไปเดี๋ยวตามไป
ไปเดี๋ยวผมลงไปด้วยไปบอลเดียวบอลได้ไป
ลูกเราฟรีคิกนี่
เออ ฟรีคิกฟรีคิก ฟรีคิกท้ายครึ่งแรก โอ้โห เข้าแล้ว ชนเสาเข้า ดีเรื่องไม่ลงไป
เด้งเข้าพอดีเลย
เข้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมงชนเสานึกว่าไม่เข้าชนเสาเข้าเหรอ
ชนเสาเข้า
ชนเสาเข้ามง
ว่าแต่ว่าเด้งแหงนี่มันเจ๋งไม่สัตว์
นำแล้วท้ายครึ่งแรกมงเข้า
เสาเข้าเออ ไอ้นี่มันเด้งเด้งเลย
เออเป็นอะไรเนี่ย เจ็บเจ็บ ร้อย เออจบครึ่งแรก ประจวบนำหนึ่งศูนย์ หาอะไรกินก่อน เกือบเข้าครับครึ่งหลังนาทีสี่สิบเจ็ด ไม่ล้ำ ล้ำไหมวะ นิดเดียวชาร์จเกือบเข้าถ่ายเกือบไม่ทัน หลุดมาตาอัวเปิด ไม่ได้ โอ้คืนประตู โอ้ ไม่จ่ายโอ้โหโดนหมุน
ถึงมันหมดเลยนะแป๊บเดียว
ไปดิไปดิโต้ดิ เอ๊
โอ้แผลมาก
เจ็บแล้วเพื่อนเจ็บ
โอ้โห
ติด หลุดแล้ว โอ้
ออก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  เอาดิเล่นเล่นดิเล่นดิเล่นดิ นิกเทเลอร์หมดเลย
แล้วบอลออก
โอ้โหพี่
ถึงมันหมดเลยบอล
เออโอ้ยเหลืองไหมน่ะ เหลืองไหมน่ะ สตาร์ทหลุดเลย ตัดกระเด็น เช็ค วี อาร์ โดนใบแดงจังหวะเมื่อกี้ ประสิทธิ์จันทูมะ เช็คเลยการ์ด กรรมการเดินไปดูว่า
แต่แม่งเตะรองเท้าหลุดเลย ไม่ถึง เพราะว่าไม่ถึง
มองไม่เห็น กูก็ไม่ไม่โดนบอลใช่ปะ
แต่ไม่น่าถึงแดงเพราะว่าเขาไม่ได้หลุดในตำแหน่งที่จะไปใต้ประตู
เหยียบ เตะก็ไม่โดนบอลแต่มันเข้าเปิดปุ่มอันตรายหรือเปล่า ดูกรรมการยังไง ยังไงครับ
ไม่รู้ว่า
มาแล้วครับเช็คแล้ว
เอาขวาก็ ไม่ออก
เฮ้ยอันนี้ปล่อยเล่นต่อนี่ปล่อยเล่นต่อเฮ้ยไม่มีไร เฮ้ยไม่มีไรครับไม่มีไร ไม่มีไรไม่มีไรแค่แค่เหลือง
มันไม่ได้หลุดไปในแบบจะได้เตะยิงเข้าด้วยมันแค่อยู่
เอา เปิดเฮ้ย ไม่โดนเปิด
สวยมาก
ไม่ดี
บอลก็เตี้ยแม่งบอล
มาดีมาดี เออ เอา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 
ต้องเช็คลายนะดู
ล้ำมะ
ไม่ล้ำมันเช็คลาย
อุ้ยเบอร์ ออกมาแล้ว ตั้งเตะเหรอ เตะจากประตูวะ บอลออกหลังเอง
คนเอกคนเอก ชุดยี่สิบสาม
อ่าบรรทัดชูสง ใช่อยู่เบอร์สี่สิบ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดมาแล้ว โอ้โห เอาล้ำหน้า
ล้ำแพ้ไหนวะ
ล้ำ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 หลุดมาเกือบได้
ฟ้องลมนานมา
แตกเลยแตกเลย เออแล้วมึงไม่เข้าไปตามไม่เอาอ่ะ
โอ้ โอ้โห ฟาว โอ้โหติดบล็อก อืม อุ้ย มือโดน
เขียนอะไร ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียว
เอ๊ อยากเห็นอยากเห็น
ที่มัน เท้าซ้ายอะนะ
ใช่เท้าซ้าย
มาทางนี้ด้วยเนี่ย
ที่ยิงในทีมชาติอ่ะเออ
อิสลามเนี่ย
เออเก่งเก่ง แต่มุมเมื่อกี้หลุดเดี่ยวเกือบเข้าถ่ายไม่ทัน เซฟ แล้วแต่มุมเปิดมา โอ้โหติดมือเลย สวนละ นาทีเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า อืม
ดีไม่มีเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้
เติมดีจริง
ประตูเซฟเฉยเกือบได้ยกหลุดเมื่อกี้
หลุดไปสองคนเลย
แต่โต้กลับ เอาลื่นลื่น ไม่ได้อีก วิระวัง
ก็อยากถือยาทีนี้ ไม่ได้ค่อยถือ
โอ้เสียดายนะ
เออหลุดไม่ได้เสียดาย มามาละมารัวๆฮะ
เติมแล้วสี่สามเติมแล้ว เติมแล้วสี่สาม
เออกองหลังอะ
มา
ต้องตื่นดูตัว
เท่จัดมาแล้ว เฮ้ย ได้ปะ โอ้โห นิดเดียว ที่แปดสิบเอ็ดเกือบสองศูนย์เมื่อกี้หลุดมาสองสามทีอ่ะยิงไม่เข้าอ่ะหลุดมาสองสามทีอ่ะไม่ได้ครับบางทีเป็นจังหวะถ่ายไม่ทันด้วย
นี่ต้องได้นะ
มันยังไงวะ
ปั่นไซส์โค้งไม่พอออก โอ้เกือบฝังสองศูนย์นาทีแปดสิบเอ็ดครับ
ตาอัวหมดกำลังใจปั้นละ
โอ้
โอ้โห
ลูกนี้น่าได้สุด
เลี้ยง
ตั้งกล้องอะแต่โล่งๆอะออกเฉย
ลูกเมื่อกี้นะ
ออกข้างเลย
เฮ้ย จุดโทษ จานเป่าจุดโทษชี้เลยแต่ว่าจิ้มบอลออกไปแล้วแล้วประตูไปเตะ
มี
ประตูไปโดนขาเอาแล้วครับ จุดโทษเฉย เช็คเช็คจุดโทษครับที่แปดสิบนิดๆนาทีประมาณแปดสิบนิดๆครับเจ็บอยู่ชนกับประตู เช็คแล้วครับไม่ได้ครับเช็คแล้ว ประตูเหมือนไปจังหวะไปชนกันจิ้มแรงออกไปเองนะครับ
กูไม่ต้องไปอบรมอะไรได้เหียเป้าถูกเลยนี่
นี่ดิฉัน no penalty ครับ สรุปไม่มีอะไรเกือบไปครับ เกือบเกือบ
นี่ไม่โทษนักเตะแล้วโทษกรรมการเหี้ยมั่ว
โอ้โห คอมพิว
กูนั่งดูฟิล
รอไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ทดเกียร์ที
หกกูทดแปดนาที
หกหกหรือแปด แปดนะ แปดนาทีครับเช็คเช็คเยอะ ทดเยอะมาก จะลูกเดียวครับ
วิ่งไปเลยแต่ว่าข้างหน้าไปเลย
นำไปหนึ่งศูนย์ จะเกิดขึ้นได้หมดเอา โอ้เหลืองอีกครับทุ่มช้า เมื่อกี้เตะช้าโดนเหลืองมาทีหนึ่ง
ตัวเล็กนิดเดียว
โอ้ย
คนปัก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 
อีกลัดเอ้ย
เอาแล้วรัดโอ้โหเรียมนี้ต้องได้แล้ว
ถึงก่อนถึงก่อน เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันได้อีก เออ
บดบด
มันแม่นหน่อย
บดเผาวิ่งเลยเผาวิ่งเลยเออ
เออ
วิ่งเลย
เออเออซ้ายซ้ายเออแก้ไขสวยเออเบอร์เบอร์
ไปเลย ตามตามเยียบเลย
โอ้
จังหวะสุดท้ายไอ้นี่เบอร์สิบหกหมดกว่ามึงเลย
อุ้ย
โอ้โหหลอกอีก
เออ
เออ
ไอ้ที่บอสอ่ะเออ
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออ อีกลัดอีกลัดโอ้โห
ไอ้เนี่ย
อืม
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
ตัวสำรองไม่มีแล้วยี่
เอา
ตัวนี้น่ากลัวสุดของโคราช
เอาเบอร์
โคราชหมดแล้วนะ
ฮะ เอาเอา อะไรอ่ะ
จับบอลหลุด
จับลั่น
เข้าใจนะ
หมดแรงอ่ะ
เออ
เอา
ไม่เสียเลย
เก้าสิบนาที
โอ้ย โอ้ยแฮนด์บอลเปล่า โอ้โหไม่ได้เลยที เฮ้ยไม่ได้ยิงเลยดิ
ไอ้เหี้ยรถถังอ่ะสุดยอดเลยรถถังเหี้ยได้รถถังอ่ะ
ซ้าย เฮ้ยพันธมิตรอยู่สำรองเลยเปลี่ยนตัวอยู่
เออ
โอ้โห
ถูกต้องโยนทิ้งไปก่อนเลยออกอ่าไม่ออกอีก
เข้ามือ
นี่เปิดแรกเลยนะไม่ถ่วงเลยนะดู
โต้ เออ ไม่ถ่วงไม่ถ่วงเอาลูกที่สอง
โอ้เป็นวี
ซ้ายซ้ายดิซ้ายซ้ายโอ้โห ซ้ายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจานจุดโทษจุดโทษ เออ เออชัดปะชัดปะ ชัดชัด จุดโทษ ท้ายเกมครับเก้าสิบกว่าๆจุดโทษ ค่อนข้างชัดนะครับเรื่องนี้ จุดโทษครับตอนนี้เช็ค วี อาร์ อยู่ว่ายังไงถือบอลอยู่ แต่ค่อนข้างชัด เหมือนเหมือนจะชัดอยู่นะ คุยกับกรรมการอยู่กับสื่อสาร
บอกว่าได้สองฝั่งแล้วนะไอ้เหี้ย แต่ว่าตอนที่ไปขึ้นก็พูดว่าก็รอคอ
หน้าเลยครับ มาแล้วจุดโทษครับ ท้ายเกมนะครับเก้าสิบกว่าทดเวลา ดูครับ รอเฮ จานเป่าแล้ว รอเรียบร้อยดิ
แตกหน้าไปเลย
มา ชัวร์
ไหนแล้ว
เต้
โอ้เพิ่งได้ลูกเพิ่งได้ลูกเพิ่งได้ลูก
อ๋อลูกบอลไปดีใจอยู่โน่น คนละทางครับเมื่อกี้ เออสองศูนย์
สองศูนย์สงสัยเขาไปดู
ฝรั่งหลายคน อ๋อเขาเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ ต้องเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยเปลี่ยนตัว
ไป เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ย
เอ้
เหี้ยนะปะ
ใกล้จบแล้วครับ นี่สองศูนย์ไปแล้ว ทดเพิ่มให้นิดนึง เฮ้ย เฮ้ยระวัง เออไม่มีอะไร เฮ้ เอาเบอร์
เสื้อบุรีรัมย์เนี่ย
นี่ไงพันธมิตร
มันไม่มาทางนี้เลย
เฮ้ยสวยซ้ายดิซ้ายดิเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยอีกลาดอีกลาด โอ้ อีกลาด โอ้โห เชียร์อีกลาดเกือบได้ยิง เอาอีกเดียวอีกลูกดิ โอ้โหทันปะ ทัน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 
พันธมิตรด้วยเหรอ
พันธมิตรพันธมิตร
โอ้ทำอะไรเนี่ย
ได้แต่มุมปะเอากัน โอ้ นิดเดียว
ดูดูนู้นเลย
เอา รับหลุดรับหลุด จานเป่าแล้วจาน
ไม่มีอะไร
เออ ใคร
ยโสเลย
กรรมการไม่เป่าทีครับ กล้องเริ่มเบลอๆครับขอไป การถือนกหวีดแล้วปะถือนกหวีดแล้วเป่าแล้ว เอ๊ จบชนะสองศูนย์
ซูมไปที่นู่นดิ
ศูนย์ครับจุดโทษท้ายเกม กับลูกมงท้ายท้ายครึ่งแรก